เอาละครับ ต่อไปเรามาเริ่มเขียนคลาสกันก่อน ผมเลือกที่จะเขียนคลาสส่วนย่อยที่สุดนะครับ คือ student นะครับ คลาส student เนี่ย เขียนได้ไม่ยาก โอเค ก่อนอื่นผมจะเขียนไว้ในโฟลเดอร์ Java นะครับ แล้วก็สร้าง new folder ขึ้นมา ให้ชื่อว่า score report หลังจากนั้นนะครับ ก็สร้าง Notepad ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วก็เซฟชื่อไฟล์ว่า student java เพราะเราจะทำเขียนคลาส Java เราจะเขียนคลาส student นะครับ โอเค วิธีการเขียนคลาสก็เหมือนเดิม public class student นะครับ อันนี้ต้องเขียนให้คล่องนะครับ ปิดด้วยวงเล็บปีกกานะครับ แล้วภายในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตามไดอะแกรมพวกนี้นะครับ แล้วก็เขียนเรียงเลยนะครับ นะครับเผื่อใครไม่เห็น แล้วก็เขียนเรียงตามนี้เลยนะครับ ก็คือเครื่องหมายลบก็เขียนเป็น private แล้วก็เป็น string ชื่อว่า first name คุณจะเห็นว่าพอ first แล้วนะครับ พอเปลี่ยนคำให้เป็นตัวใหญ่คำว่า name นะครับ หลังจากนั้น ก็เรียงมานะครับ string last name private float midterm score แล้วก็ private float final score ไม่ต้องใส่ค่าเริ่มต้นนะครับ อย่างที่บอกเราจะไม่ทำการใส่ค่าเริ่มต้นให้กับในส่วนของตัว instance ทั้งหลายนะครับ instance ทั้งหลายเราต้องใส่ค่าเริ่มต้น โอเค ต่อไป มาที่ method นะครับ ส่วนที่ 2 ส่วนล่างนี่คือ method method เครื่องหมายบวกคือ public นะครับ เราก็พิมพ์ไป public คืนค่าเป็น string แล้วก็ get first name ไม่มีพารามิเตอร์นะครับ เขียนเป็นโครงไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่เนื้อหาเข้าไป public string get last name แล้วก็ public float get midterm score นี่เราต้องพิมพ์เองทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่าต่อไปเนี่ย เราใช้ตัว เขาเรียกว่าโปรแกรมที่ช่วยเขียนดีๆครับ มันจะมีการช่วยเหลือในการเขียนพวกนี้ อย่างเช่นเราก็แค่ ใช้ เครื่องมือนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้ get กับ set ต่างๆได้ทันที โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เอง แต่อันนี้จะเป็นการฝึกที่ดีนะครับ ให้การฝึกพิมพ์ต่างๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือช่วย get final score โดยเฉพาะถ้าหากว่าจะสอบทฤษฎีนะครับ เราจำเป็นจะต้องเขียนเองทั้งหมด ดังนั้น ถ้าหากว่าเราฝึกพิมพ์แบบนี้จะช่วยให้เราจำข้อมูลต่างๆได้ว่า จะต้องเขียนยังไงพิมพ์ยังไง อ่ะ อันนี้คือ get ทั้งสิ้น 4 ตัวแล้วนะครับ first name last name midterm score กับ final score เราได้ฟังก์ชันส่วน get ไปหมดแล้ว ต่อไปแล้วก็เป็นส่วนของ set นะครับ public ส่วนของ set นี้จะเป็น void เสมอ แล้วก็ ใช้ชื่อเป็น set แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปร ข้างในจะเป็นพารามิเตอร์ชนิดเดียวกันนะครับ ก็คือ string แล้วก็ตั้งชื่อให้ใกล้เคียงกับตัวจริง public void นะครับ set last name อันนี้จะดูน่าเบื่อนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มี อะไรนอกจากการใส่ get set ต่อไปคือ set midterm score set midterm score เนี่ยนะครับ เราจะใส่เป็น the midterm score แบบที่ผมทำก็ได้ แต่นี่ผมจะใส่แค่คำว่า score เฉยๆนะครับ เพราะว่าความหมายมันสื่ออยู่แล้วว่ามันเป็น score ของ midterm มันสื่อจากชื่อของ ตัว เนี่ยนะฮะมันเป็นส่วนของชื่อของตัว method นะครับ มันบอกว่าเป็น midterm ดังนั้นสกอร์ที่ใส่เข้ามาเป็นสกอร์ของ midterm set final score float score นี่ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้พารามิเตอร์ชื่อเดียวกันได้ เพราะว่ามันอยู่คนละพารามิเตอร์กันนะครับ มันจะใช้แล้วจบภายใน method เท่านั้น อ่ะ ได้ครบแล้วในส่วนของ โครงนะครับ ไล่ครบหมดแล้ว ให้เขียนโครงแบบนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็มาใส่เนื้อหาภายใน get กับ set นะครับ ไม่ยาก ก็คือถ้าหากว่าเป็น get จะมีแค่ return return อะไรก็คือ return ในส่วนของเนี่ยนะฮะ ชื่อตัวแปร อย่าลืมเปลี่ยนให้เป็นตัวเล็กข้างหน้าด้วยนะครับ return last name อันนี้ก็ return midterm score อันนี้ก็ return final score ในส่วนของ set บ้างนะครับ set นี่คือจะเอาค่าในพารามิเตอร์ไปใส่ในค่า instance นะครับ เราก็ง่ายๆนะครับ ก็เอาตรงนี้ first name นะครับ มาเท่ากับ พารามิเตอร์ของเราคือ the first name last name นะครับ เท่ากับ the last name midterm score midterm score เท่ากับ score อันนี้คือ final score เท่ากับ score โอเค นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ class student เห็นว่ามันง่ายมากเราไม่ต้องผมไม่ต้องเลื่อนไปดูในส่วนของข้อมูลด้านล่างด้วยซ้ำนะฮะ ผมไม่ต้องเลื่อนไปอ่านเลยว่ามันคืออะไร เพราะว่า set กับ get เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของ OOP อยู่แล้วนะครับที่เราเรียนกัน เราต้องลองต่อให้เราไม่ต้องเลื่อนไปดูข้อมูลเราก็รู้ว่าความหมายเนี่ยถ้าเราตั้งชื่อความหมายมาง่ายๆนะครับในไดอะแกรมเราจะรู้ทันทีว่าฟังก์ชันนี้ต้องทำอะไรบ้าง นี่เป็นความสำคัญของการตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อให้เข้าใจความหมาย ตัว get set เนี่ยเป็นเหมือนกับพื้นฐานทั้งหมดเลยในการใช้ OOP อ่ะคราวนี้มาลองรันดูว่ามันรันได้ไหม อยู่ที่ Java นะครับ เราก็พิมพ์ cd แล้วก็ score report เห็นว่าผมใช้ตัวเล็กทั้งหมดนะครับ ซึ่งในโฟลเดอร์มันเป็นตัวใหญ่ แต่ก็สามารถไปได้นะครับ แล้วก็ compile นะครับ java c แล้วก็ชื่อไฟล์ student Java โอเค compile ผ่าน ถือว่าจบในส่วนของการเขียน class student แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปดูคลาสที่ 2 นะครับ ก็คือคลาส score report กัน